บิสมิลลาห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ต่อกรงแมวใหม่ข้างหลัง ทำการทำที่เล่นปิงปอง เดี๋ยวให้ดูกรง ที่เคลียร์ที่เล่นปิงปองการจัดกรงแมวใหม่ กรงใหม่ใหญ่กว่าเดิม อ้วน มีมีไม้ให้รับเล็บด้วย แล้วก็เป มีสองชั้น นี่เข้ามานั่งได้ โอ้ยมาเร็วมาหาสักตัว มา มา อย่า ที่ เจอกู เจอกู มองก้อนหน่อย นี่เข้ามานั่งเล่นกับแมวได้ ปะอ้วนขึ้นชั้น อึด ขึ้นชั้นได้ ไปไหน มีสองชั้นแล้วก็มีเปห้าเป รับวิวได้ นี่ ใหญ่มากอยู่ แล้วก็มีที่โล่งไว้เล่นปิงปอง อีกตัวหนึ่งอยู่บนเป มีทางเข้าสองทาง อันนี้ทางเข้าจากข้างๆ อันนี้ทางเข้าจากข้างหน้า ลมเย็นสบาย เดี๋ยวกลางคืนค่อยซื้อเอามุ้งมาคลุม กันยุงได้ เรียบร้อยใช้เวลาครึ่งวันในการประกอบ อ้วน พุงกลมเลยอ้วน โอ้สบายใช่ไหมกรงนี้ ลมเย็นด้วยตรงนี้ โอ้ลมเย็นสบาย นี่นอนมันเปสบายไหม สบายเลยใช่ไหมเห็นวิวได้ มีวิวต้นไม้ข้างบ้าน ใช่ไหม สบายเลยเนาะโอ้ นี่มีท่อนไม้ไว้สำหรับรับเล็บโดยเฉพาะ ตอใหญ่ขนาดนี้ รับได้ตามสบายเลย สามตอ แล้วก็คนไปนั่งได้ จบการรีวิว ใช้เวลาต่ออยู่ครึ่งวัน เดี๋ยวค่อยหาต้นไม้อะไรมาปลูกข้างหลังดีกว่า จะได้เขียวๆหน่อย ให้เห็นทั้งกรง ไปละวันนี้สั้นๆอัลฮัมดุลิลละอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นี่ความสูงกรงลืมให้ดู ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซน ใช้ได้อยู่